ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่กันที่เกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะ วันนี้เมืองทองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ทรูแบงคอก ยูไนเต็ด ก็ นัดแรกของเลกที่สองนะ เมืองทองมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบเอ็ด แต้ม ส่วน ทรูแบงคอกนี่ ยี่สิบ แต้มแล้ว เมืองทองอันดับแปด เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ก็เมืองทองมีประตูเป็น สมพรยศนะ โรชาบาเลนี่ สุพร สุพร แล้วก็วัฒนากร กลางวัฒนาภายนุ่ม วีระเทพป้อมพันธ์ ซาดอร์ วิลเลียนพ็อป ปรเมศหน้าเป้าเป็นแดเลฮะ ส่วนของทรูแบงคอกก็ ประตูเป็นไมเคิล ฟาเชตกาด กองหลังมานูเอล ทอม เอเวอร์ตัน ธีรพัฒน์โนชยา ทิตังโด ฮาชิเมะโฮโซไก แอนโทนี แล้วก็วันเดอร์หลุย อนันต์แสงบัว ไอ้บัวแสงนะขออภัย อานนท์อมรเลิศศักดิ์ หน้าเป้าเป็น ณัฐวุฒิสุขสุ่มอะ เดี๋ยวขอ ทำป้ายชื่อก่อนนะ อันไหนอะ ได้เลย เคลียร์ลูกเริ่มเล่น โรชา เมืองทองเสื้อ เสื้อแดงเกงดำอะผูกแขนซ้ายไปขวา เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ทำชื่อฝั่งทรูแบงคอกก่อน ผมผิดอีกแล้วเนี่ย อ๋อไม่ใช่อีก ถูก สมพรยศ วัฒนา สุพร ให้พ็อป แม่กดสปีดไม่ได้อีกแก สุพรให้ซาดอ โอ้ ซาดอโดน โดนแย่ง ณัฐวุฒิเสียบอล เมืองทองได้ฟาวล์ฮะ เอาอย่างนี้เลยเหรอ เพิ่งโหลดภาค สองพันยี่สิบเอ็ด มาฮะ สุพร ซาดอ มาที่วัฒนากร ซาดออีกที พื้นหลังเลยฮะ วาลินี่ วีระเทพป้อมพันธ์ ซาดอ ไม่รีบฮะ สุพร ฮอป ฮอปเปิด เดลิ โอ้โห ซุปเปอร์เซฟ ฟาเชสกาดได้ออกแรงแล้ว โอ้โห เมืองทองเสียฟาวล์ โอ้โห ภาพไม่เต็มจอเท่าไหร่ฮะ ฮอป มาแต่น้องมองแป้นพิมพ์ คริสตองโด ไปที่ แอนโทนีฮะ เฮ้ย อานนท์ฮะ ขอไป โอ้ เสียบอล โรชา โรชาให้พ็อป เสียบอลอย่างเงี้ย ณัฐวุฒิไม่ถึง พ็อป สุพร พรพันธ์ เฮ้ย โอ้โห ณัฐวุฒิสุขซุม ณัฐวุฒิติดฮะ บอลมาอยู่ที่สุพร ฮอป อืม เสียบอล เสียบอลอย่างนี้ วันเดอร์ก็เสียบอลนะ ณัฐวุฒิสุขซุม โดน วิลเลียนพ็อป ซาดอร์เมซาเยฟ ปรเมศวร์ อัจวิไล ไดเล มีซาเยฟยิง โอ้โห เข้าหน้าต่างฮะ โอ้โห ดูฮะ ปึ๊บ เปี้ยง เข้าหน้าต่าง ชิตตองโด อานนท์ โดอีกที โด โด โดเลื้อยไป โอ้โห ได้เปิดเปล่า ติดบาลีนี่ฮะ เสียบอล ปรเมศ โอ้โห ไม่ยิงให้ วันเดอร์หลุย วันเดอร์มาพีรพัฒน์ วันเดอร์อีกที วันเดอร์ วันเดอร์ ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิไปที่ โอ้ กว่าจะดูชื่อนักเตะก็เสียบอลละ เมซาเยฟ ฮอป ฮอป โอ้โห กาจะป้ายให้ไดเล พีรพัฒน์โนชยา เจอทีมเก่าฮะ โค้ชก็เจอทีมเก่าฮะ โค้ชแบน เอาเสียบอล นักเตะก็เจอทีมเก่าฮะ โอ้โห แดเลยิงลูกนี้ สุดมันนะ ฝั่งทรูแบงคอกยังไม่ได้จบเลย โอ้โห ภาค สองพันยี่สิบเอ็ด นี่มัน เพิ่งโหลดมา โฮโซไก มาที่ พีรพัฒน์ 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 วันเดอร์หลุย วันเดอร์หลุย วันเดอร์หลุยไปที่อานันท์ หมดเวลาครึ่งแรกฮะ SCG เมืองทองยัง ทำอะไรไม่ได้ฮะ ทรูแบงคอกก็ ยังทำอะไรไม่ได้มาก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกฮะ โอกาสยิงมีน้อยมากเกมนี้ ก็ ไปชมครึ่งหลังเลยฮะ ยังไม่ต้องแก้เกมมาก เกมเราดีพอ ฝั่งทรูแบงคอกเสียลูก แอนโทนี โฮโซไก วันเดอร์หลุย วันเดอร์หลุย วันเดอร์หลุยเสียบอล โอ้ หมดส่งไม่โดน เอา ท็อป ได้เลย วีรเทพป้อมพันธ์โอ้โห ยิงลูกนี้มีเสียวฮะ โอ้ภาพโคตรสุดเลย โอ้โห แปดสิบเจ็ดให้เบอร์สิบแปด โอ้โห วีรเทพหนวดเฟ้อเลย โฮโซไก โฮโซไก ไม่ถึงณัฐวุฒิติดโรชา ได้เลย ฮอป เอซาเยฟ เอา ยังยังได้ สุพรเปิด โอ้โห เข้าหัว โอ้โห โวยตัวเองเลยฮะ ทำได้ไม่ดีพอลูกนี้ สุพรอุตส่าห์เปิด เข้าหัวนะฮะ แต่โดนเบียด มาเรเอลทอมเบียด เอเวอร์ตัน มาเรเอลทอม โฮโซไก โฮโซไก เอ้า เล่นยาก เล่นยากลูกนี้ ฮอป มาที่ ปรเมศ มีซาเยฟ โอ้โห โฮโซไกซุปเปอร์ ขอไปฮะ ไมเคิลฟาเชสกาด โอ้โห ไปโฮโฮโซไก โฮโซไกกองกลาง ขออภัยฮะ ขออภัย เขินเลย วัฒนากร เมทเยฟ โอ้โห วัฒนาภายนุ่ม พ็อป เดเล ยิง โอ้โห มาสักทีฮะ หนึ่งชั่วโมง SCG เมืองทอง ขึ้นนำ ทรูแบงคอก หนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่หกสิบสอง ผู้ทำประตูโดยเดเลฮะ ผู้ที่ทำประตูเดเล โฆษกสนามไม่เห็นพูดอะไรเลย มาเกมจะมันแล้ว เอเวอร์ตัน โฮโซไก ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิสุขสุ่ม เสียบอลให้บารินี่ กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบฮะ มีทเยฟ พ็อป เอา ให้บอลไม่รู้กัน พ็อป พ็อป โฮโซไก บอลยังเข้าทางวัฒนาภายนุ่ม เอาไปเสียบอลให้อนันต์ อนันต์ อานนท์อมรเลิกศักดิ์ ชิสตองโด เอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันอีกทีฮะ เปิดมาให้ วันเดอร์หลุยไม่ถึงบอลนะ เปิดลูกนี้ โอ้โห ติดนิดเดียว วันนี้เอลทอม มาที่ โฮโซไก เปิดลูกนี้ก็ไม่ถึงเพื่อนนะ โรชา บาลินี่ เอา ลื่น โฮโซไก ณัฐวุฒิสุขสุม เสียบอลให้ พ็อป กดผิด ยอมรับเลยว่ากดผิด เจ็ดสิบเจ็ดนาทีผ่านนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบสองนาที เกมจะออกมาเป็นยังไง เพราะนั้น ได้เลย เมืองทองจะเป็นฝ่ายสวนละ มีตะเย็บ โอ้โห ไปเล่นช้านิดหน่อย อันนั้น ติดโลชา เอ้า โลชา โลชาเปิดลูกนี้ไม่ดี วาลินี่ วาลินี่ยังเอาบอลมาได้ ได้เลย มิตาเย็บ มิตาเย็บ ฮอป ไม่ฟาวด้วย ห้านาทีสุดท้ายฮะ เล่นยาก เล่นยากอย่างนี้ คอมเบียเล่นยาก ได้เลย โอ้โห ปรเมศ สุพร ปรเมศ โอ้โห ดูว่า บอลคลุกคลิก โอ้โห กองเชียร์ถึงจะยืนนะ ยังปิดกล่องไม่ได้ฮะ นาทีสุดท้ายยังไม่รวมทดเวลาฮะ โฮโซไก เอ้า เล่นยากอีกแล้ว ไดรี่ โอ้โห ไปช้านิดนึง ทดเวลาบาดเจ็บสองนาที ทรูแบงคอก เร่งแล้วฮะ อานนท์ ที่ต้องโด อานนท์ โอ้โห โรชา โรชามาไม่ถึง อานนท์ อ้าว เสียบอล ไม่ฟาว หมดเวลาฮะ โอ้โห กรรมการเป่านกหวีดสามทีก็คือหมดเวลาฮะ โอ้โห สุดยอดฮะ มีหนึ่งลูกก็ยังเก็บสามแต้มในบ้านได้ SCG เมืองทอง ชนะทรูแบงคอกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ดูไฮไลท์กันนะ เปิด โอ้โห ดูลูกนี้ฮะ น่าได้ฮะ ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ จะได้ดูกัน แบบจุใจเดี๋ยวผมจะทำลีกมาสเตอร์ลีก ของภาค สองพันยี่สิบเอ็ด แด่เลยยิงลูกนี้ โอ้โห เสียดายเลยฮะ โอ้โห วีระเทพ ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ฮะ ดูไม่จบฮะ ไฮไลท์ เดี๋ยวมันจะนานเกิน ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ สวัสดีครับ